นั่นแหละนอกในไม่แตกต่างไปเลยลูกเหมือนกันไปเลยนอกในอ่ะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน เหมือนกันไปเลยลูกนอกใน ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน มันเพลิดเพลินไปเยอะลูกก็ถอยกลับมาไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันไปเลย นั่นแหละมันจะไม่สเปะสปะอะไร ถ้ามันเพลิดเพลินเยอะสเปะสปะเยอะฝักใฝ่เยอะลูกก็ถอยกลับมาไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิม ถอยกลับมา ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิม
All the same.
มันก็ล้างแล้วลูกคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันแล้ว
Release and relax.
ไม่มีอะไรเยอะนะ ถอยกลับมาไหม้เลยทุกอย่างพร้อมกันเลย ทุกอย่างพร้อมกันเลยถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองพร้อมกัน ถอยกลับมาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้พร้อมกันเลยทุกอย่างลูก มันจะเป็นเนื้อหาที่ดับล้างว่างล้างไปเอง พร้อมกันเลยลูกทุกอย่างพร้อมกันไปเลย
Together with everything.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันพร้อมกันไปเลย
Together with everything.
พร้อมกันเลยลูกทุกอย่างพร้อมกันเลย
All at once.
ถอยกลับมาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันทุกอย่าง
All the same.
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะ ดับล้างให้เองว่างล้างให้เอง
Things
不讲。
automatic.
มันชอบพุ่งไงจิตมันชอบ ตัณหาพาพุ่งไปพุ่งมา
是
ลูกก็ถอยดิ
更加
ถอยกลับมาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้พร้อมกันเลยทุกอย่าง
With everything.
ถอยดิถอยกลับมาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
不和不不的对比
พร้อมกันทุกอย่างพร้อมกัน
全部的同时
With everything.
所有。
นะมันจะได้ตัดตัวตัด
So it cuts
ตัดทั้งตัวตัดตัดทั้งตัวไม่ตัดไปด้วยกัน
both
มันจะได้ไม่ยึดมันทั้งตัวยึดตัวไม่ยึดไปด้วยกัน
Do not attach
อย่างนั้นมันจะมีตัณหาออฟไซด์
Otherwise, it's always there
พุ่งรู้พุ่งเห็นเพ่งเห็นเพ่งรู้
There is an obstacle.
อะไรเงี้ยมีแต่ตัณหาเสี้ยมตัวรู้ตัณหาเสี้ยมตัวเห็น
Always
พุ่งรู้พุ่งเห็น
desire,
นั่น
seeing,
แต่ตัณหามันคอยจะเสี้ยม
to do something
ผลักดัน
go forward.
ลูกก็ถอยเลย
So step back,
ถอยกลับมาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้พร้อมกันทุกอนุโลกธาตุเลยทุกอย่างเลย
with every
แล้วมันจะไม่ใช่ตัวกระทบไม่ใช่ตัวผัสสะเอง
Object
กระทบกับตัวเองกระทบกับคนอื่น
always
มันยังกระทบอยู่
that
อะไรกับตัวเองมันก็ยังกระทบกับตัวเองตัณหากระทบกับตัวเอง
identify
อะไรกับสรรพสิ่งมันก็ตัณหากระทบกับสรรพสิ่ง
identify
ถอยเลย
consciousness
ถอยแม้กระทั่งจากตัวถอยเองถอยจากตัวถอยเอง
Step back,
ถอยจากตัวถอยถอยจากตัวไม่ถอย
step back towards step back.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอา
Both
ก็ไม่นั่นแหละลูก
The same
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนเดิม
cut.
แล้วก็พร้อมกันด้วยทุกอย่าง
And all
มหากรุณาแห่งการตัดตัวช่วย
compassion
มหากรุณาแห่งการจบตัวจบช่วยกันตัดตัวตัดช่วยกัน
to
ไม่ใช่ไปส่งเสริมไม่ใช่ไปต่อเติมไม่ใช่ไปพากันวนเวียน
Volume one another
จบตัวจบช่วยกันยุติตัวยุติช่วยกันไม่ใช่พากันวนเวียน
One another.
สังสารวัฏเนี่ยมัวแต่ใจดีใจไม่ดีกับมันไม่ได้มันต้องแบบไร้ใจ
Cannot
ไร้กับไร้ไปด้วยกัน
be cruel to anyone.
ไม่กับไม่ไปด้วยกัน
Cut.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน อย่ามัวแต่ใจดีอย่ามัวแต่ใจไม่ดี อย่ามัวแต่ใจแบบนี้อย่ามัวแต่ใจแบบนั้น
Be kind.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน จะได้นอกเหนือจิตนอกเหนือใจ
Beyond mind.
มัวแต่ใจดีมัวแต่ใจไม่ดี
不光好心不好心，
มัวแต่ใจ นิ่งๆมัวแต่ใจเฉยๆมัวแต่ใจแบบนี้แบบนั้น
不
ใจชนิดนิ่งใจชนิดเฉยใจชนิดดีใจชนิดไม่ดี
好心不好心，
ยังเป็นมโนกรรมมโนเวรอยู่ยังวนเวียนอยู่
意识跟业，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
无关无关自身，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
无关无关都无关。
มันจะได้นอกเหนือทั้งตัวเกี่ยวตัวไม่เกี่ยว
无关。
มันออฟไซด์เยอะเลย
越
มัวแต่อะไรในอะไรมันเยอะมากนั้นลูกก็ต้องถอย
就退回来，
รีบถอย ถอยกลับมาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
退回来，不我不退，退回来，
ถอยกลับมาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要不要就退回来，
ถอยกลับมาไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึด
不执着，
อย่ามัวแต่เสี้ยมกัน
不要
มันอย่างนั้นอย่างนี้อย่ามัวแต่เสี้ยม
这样那样，
เป็นนั่นเป็นนี่เป็นตูเป็นตาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่ามัวแต่เสี้ยม
叫
อย่ามัวแต่ตัณหาเสี้ยม
都是希望叫做你，叫做你。
ก็ไม่สิไม่มันทุกอย่างเลย
不
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่พร้อมกันทุกอย่างเลย
所有
อย่ามัวแต่เสี้ยม
不光说是
อย่ามัวแต่เป็นตุเป็นตะ
不光这样那样，
อย่ามัวแต่แบบนั้นแบบนี้
不要去管制那个管制，要形式那个形式，
ไม่กันเรื่อยๆมันก็จบช่วยกันเรื่อยๆไม่กันเรื่อยๆมันก็ยุติช่วยกันเรื่อยๆไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กันเรื่อยๆมันก็ตรัสรู้ช่วยกันอยู่เรื่อยๆ
终结，帮助。
ไม่ต้องไปไม่ยึดอะไรหรอกถ้าไม่ยึดก็ถอยกลับมาไม่ยึด
不要去执着什么，
ตัวไม่ยึดเองแหละ ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
不执着，连不执着，也不执着自身。
ไม่ต้องไปมัวพยายามที่จะไม่ยึดอะไร
有意的
ถ้าไม่ยึดลูกก็ต้องถอยกลับมาไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
不
ยึดตัวไม่ยึดเอง
执着不
ถอยกลับมาไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึด
啊，执着不
มันจึงจะได้จบทั้งตัวยึดจบทั้งตัวไม่ยึด
执着，了结不执着，
ถอยกลับมาไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
回来不
มันจะได้หมดทั้งตัวไม่หมดทั้งตัวไม่ไม่
来没那个不和不不，了结不和不不。
ถอยกลับมาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาทุกอย่าง
不要不要的，
มันจะได้นอกเหนือทั้งตัวเอานอกเหนือทั้งตัวไม่เอา
不要。
ทีนี้มันก็จะเริ่มไร้ร่องรอยล้างไปด้วยกันแหละ
容易
สังสารวัฏ
清醒。
A dissolution without a trace throughout samsara.